ก็ก่อนจะไปรับชมนะคะบัสก็ได้มีโอกาสดูข่าวเนาะเมื่อเช้าเลยก็วันที่ 30 เมษายนนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณสัก บ่ายโมง 13 นาที 13 วิ เป็นเสียง ของน้าค่อมที่เขาพูดว่า ไม่เป็นไร กับวลีที่เขาพูดว่าไอสัตว์ คือเราได้ยินเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวน้าค่อมด้วยนะคะ ก็ เราจะจำตำนาน นี้ไว้ ตลอด ไปนะคะทุกคน ก็ มา เราก็จะมาดูกันเลยดีกว่ากับ ITZY 마.피.아. In the morning นะคะทุกคน มาถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ one two three let's go
Guess who loves you? 나야 나. Do I show you? No yeah no. 아직 타임이 아니야 난 좀
ปลอมตัวแน่ๆ
가까이 그러다 갑자기 싹 I'ma steal it 맘을 훔쳐 You are gonna love me 결정적일 때
ยูนานี่จริตกระเทยมาก ฉันชอบ
난 흔들림이 없어 no.
ต่างหูใหญ่มาก อีดอก
You never know. Baby 깔려 깔려 깔리겠지 넌 결국엔 내 거야 내 거야 내게
ลีอาสวยมาก ลูกคุณหนูสุด
Finally 택할 시간이야. 벌써 어느새 또 밤이 되었습니다. I'm the mafia.
โคตรชอบท่าเลยอะท่อนฮุกคือดีมากเลยอะ
누구일까 마피아
มีความหายตัวว่องไว
누구일까 마피아 배우보다 더 배우 늑대 가지고 노는 여우 전혀 안 보여
ชอบอีที่ใส่หูอะฉันอยากใส่ด้วยเลยอะ
나에겐 다 계획이 있다고 go.
บุญเลิศ
너무 머뭇대 슬슬 작전 개시
อันนี้คือเมนบาร์นะคะ และยูจินบาร์ชอบ
Like a K-pop movie. Ready 알 수 없는
เหมือนในนี้เลยอะ
점령해 네 맘속 place. Hurry up.
Black Widow
If you can.
Catwoman อะไรเงี้ย
끌리겠지 넌 결국엔 내 거야 내 거야
ข้างหลังคืออะไรอะดาบซามูไรเหรอ
이제 finally finally
เลิศ มาเฟีย เลิศ ไป
I'm the mafia. I'm the mafia. 누구일까 마피아 마지막 밤이 깊었어 babe 이 밤이 지나면 네 곁에 나 하나기에 마침내 피할 수 없는 아침이 와. I'm the mafia.
<laughs> เสียงเอฟเฟกต์อันนี้เลิศมาก เสียงขำ
I'm the mafia.
จริตกระเทยสุด
누구일까 마피아. 누구일까 마피아.
มงซ้อนอีกแล้ว ถ้าจบ นุกันนี้กันนะฟีอาคือตั้งแต่เห็น teaser คือแบบ คือธีมอะมาเฟีย คือแบบ GUESS WHO ใคร เขาคือใคร คนนั้นคือใคร อะไรอย่างนี้ คือเลิศธีมรอบเนี้ย คือเลิศจริตแบบกระเทยมาก จริตกระเทยมาก ลูกสาว ฉันดู teaser 3อะ จนฉันเอาไปเต้นอะ ฉันชอบ ฉันฟังบ่อยมาก ท่อนฮุกมันเลิศ ทุกคน ดนตรีเลิศ กราฟิกเลิศตัดต่อดีนะ คราวนี้ตัดต่อแบบ มีแบบการเล่นมุมกล้อง การใช้เอฟเฟกต์หายตัวฟุบฟุบ ก็ดีนะคะ ถือว่า comeback แต่ละ comeback ก็คือ ITZY ก็คือจะแบบอินเตอร์ อินเตอร์ อินเตอร์ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทุกคนใครที่เป็นมิจีนะคะ ก็อย่าลืมไป support กันนะคะทุกคนก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง ITZY ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องบาสด้วยนะคะ ทุกคนก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้บาสก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ไปปั่นวิวต่อแล้ว อย่าลืมไปสตรีมมิ่งนะ ทุกช่องทางเลย อันเดอร์นานาฟีอาอันมาเฟียท่าเลิศมากอีดอก
I'm the mafia. I'm the mafia. 누구일까 마피아.